สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว แม่เพ็ญได้ออกจากบ้านมากับน้องคำแพง channel เนาะ มาจะว่าจะไปสว่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่พี่พหัสมาตามตัวเลขของปู่578อยู่เนาะค่ะ FC เดี๋ยวคลิปนี้เนาะแม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของปู่40แล้วก็อาจารย์ไสวแล้วก็ย่าขวัญเนาะขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องเนาะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่มีเวลาจะถ่ายตัวเลขจริงๆให้เนาะก็เลยจะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่อง เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันค่ะ ค่ะถ้ามักถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใส่หนีให้งอก
ให้แม่น้องคำแพง channel ด้วยเด้อจ้าเนาะ ให้หยังลูกเออแมวกะไห้คนกะไห้ละบาดนี้มาออกมาไปหาพ่อเออไม่เออไม่ ไม่น้องร้องไห้แล้วไปหาพ่อบอกพ่อดู หาพ่อดู <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังกันนี่แล่นหน้าแล่นหลัง
แพง
ดื้อเฮียง
หาพ่อ
จ๊ะเอ๋ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเรา ร้านกับข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่ค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทาง ไปโรงพยาบาลสว่างเนาะไปเอาใบที่ว่าเพ่นเป็นคนต่างดาวเนาะเพ่นกับว่าเฮ็ดบัตรประกันสุขภาพหน่อยเนาะแม่นไปเอาบัตรประกันสุขภาพเนาะเพื่อแม่เพ่นจะได้ไปทำการเข้าโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลสกลเนาะไปเฮ็ดอิหยังก็เพิ่นว่าไปใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเนาะแม่เพ็ญจะเข้าไปที่โรงพยาบาลสกลมื้อใดฮู้เนาะไปหาหมอก่อนว่าเพิ่นสินัดไปมื้อใดเนาะไปหัวใจเต้นบ่ปกติหัวใจเพิ่นบอกให้ไปใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเนาะกินเลยกินตะกบเลยคำแพงขี้ดื้อนี่นะเลขอีหยังก็เลขปทุมธานีมาตัวใด
35384548
3538 4548มา3กับ4มาใส่8กับ5
วิ่งบนอย่างเดียว3กับ4
บนอย่างเดียวบ่นี่
ใช่
อ๋อ3538 4548นี่บนอย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อ
เหรอครับ
สามงวดติดกันก็ให้บนอย่างเดียวแม่นบ่
แมนบน
เข้าบนอย่างเดียวเลยบ่ลงล่างจักเทื่อ
แมน ไม่ลงล่างสักที
อ๋อเนาะเข้าไปเบิ่งเด้อช่องพี่ประหัตเนาะ เจ้านี่แม่นดีนะ แม่นแม่นนะคะ
อร่อย
เมื่อวานนี้ฮานอย ของพี่ประหัตการลุด แต่ว่าเขาตัววิ่งตัวลูดอยู่เนาะเล่าวการลุดค่ะ ของเซียน เชียงใหม่คือกันเนาะค่ะ ส่วนของเจน้อยเนาะ ก็หลุดจับคู่เนาะแต่ว่าตัวลูดเข้าอยู่เนาะหนึ่ง
ของปู่40เข้าเมื่อวาน
ของปู่40เข้า21ตรงๆ ส่วนฮานอยเข้า84บ่
ก็887บอก
87เออ87เข้า87นอย VIP
ไหนลูกไหนไหน
ของปู่ 40เข้านอยสุดท้ายเนาะ
ไหน
ของเมื่อวานนี้ของเจ้าใดกะลุดเนาะค่ะ
บอก ไม่
ส่วนของยาขวัญก็เขาอยู่ค่ะ
ไทยไทยกล่องปะ
เขา87คือกันเนาะ เออ แม่นอยู่ดอกค่ะ
ทำไม อร่อย
ส่วนของอาจารย์สวัยเขาอยู่เนาะตัววิ่งตัวรูดเนาะ เดี๋ยว
กินเลย
แม่เพ่นก็จะเอาขึ้นหน้าจอให้คือเก่าเนาะค่ะ
มีใครเคยกินไหมนี่หมากตะกบนี่ถาม
มีใครเคยกินไหมหมักตะกบ
ลูกตะกบ
พี่ประหัตถามว่ามีใครเคยกินไหมหมักตะกบ
ขายเลยเยอะแยะเลยนะ ลูกเขาเรียกลูก
กำลังสุดเดี๋ยวอยู่หน้าบ้าน
ตะกบ
เดี๋ยวอยู่หน้าบ้านเราก็จะเป็นแล้ว
ลูกตะกบลูกกบอะไรเรียกภาษาไทยเรียกอะไรวะ
หมักตะกบไม่รู้ ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นอีหยังเนี่ย FC อันพี่ประหัตถามเนี่ย
หมากตะกบเป็นเท่าเอิญ
เออภาษาอีสานบ้านเฮาหมักตะกบ
อร่อย หวาน
อยู่ลาวก็เขาก็เรียกหมักตะกบ
อร่อย
หมักเกนตะกบ
อร่อยไหม
เอากินหลายแท้กระแพง
ย่างอย่างเป็น
<laughs> เสียบดิ
ต้อง จับ
<laughs> สิเอาอีกแล้ว ใช่สิ สร้างกินอยู่ตัวนั้น คือสร้างกินแท้หึ
อร่อย
หึ
เป็นทุกอย่าง
กินก๋วยเตี๋ยวเบิดบักหลายหนึง
ลูกครึ่งไทยลาว
<laughs> กินแจ่วปลาแดกกินแกงผักใส่ปลาแดกมื้อนั้นเฮ็ดให้กินกินอีหลี กินหลายว่าซั่นสดเอาสดเอา จะออกจากนี่เจ้าสิไปไสต่อ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปไสแล้ว
ไปสว่าง
ไปสว่าง ไปโรงพยาบาลสว่าง ไปที่โรงพยาบาลสว่าง ไปเอาใบประกันสุขภาพ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยเลข
ชื่อหน้าจอคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่า เดินทางมันสิเฮ็ดยากแน่เนาะ
ขึ้นหน้าจอให้เขาแคปหน้าจอขึ้นหน้าจอเลย
แม่นค่ะ
ไปกินใหม่กินใหม่
จะเอาอีกเหรอ บ้านหลังนี้คืองามแท้ว่ะ สวยมากเลยนะ หมดหลายล้านเลยนี่เนาะ
หลายล้านเลยสองชั้น
หมดหลายล้านนะ สวยมากเลยค่ะ ยามใดเฮาสิมีหลายล้านนำเพิ่นว่าเฮ็ดเรือนยามงามแบบนี้
มันก็ล้านที่หัวนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวก็ถูกรางวัลที่ 1 ดอก เดี๋ยวถูกรางวัลที่ 1 ก่อน แม่เพนจะ
อร่อยไหม เอา
อ่อยผัวเอารถสักคัน พาคำแพงขี่เที่ยวเนาะคำแพงเนาะ เฮ้ย แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บติ
กัดกินแต่หนามมันทิ้ง
เป็นตาซังสองคนเนี่ย
ไปต่อ ถึงเวลายัง
ไป
แค่นี้แหละ บรรยากาศให้ดูเฉย
งามเนาะ เอาบรรยากาศให้เบิ่ง แล้วก็จะเอา แล้วก็จะเอาฮานอยของปู่ 40 แล้วก็อาจารย์ไสว แล้วก็ย่าขวัญเนาะ ขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฟ้าฝน ฝนกำลังสิตกเนาะ ฝนกำลังจะตก มืดครึ้มทางใดฝนตกแน่ค่ะ FC อยู่นี่กำลังสิตกเนาะ อยู่นี่วัดภู
ไป
นี่จ้ะ
ไปหาแม่ไป
อ๋อ
แค่นี้แหละ
หนาวค่ะ ยังไม่ได้ลา FC เลย ป้า ตอนนี้เดินทางออกมาแล้วเด้อจ้าเนาะ คำแพงฮ้องเมื่อกี้เพิ่นง่วงนอนค่ะ FC นี่หลับแล้วค่ะ ขึ้นรถมาก็หลับเลยค่ะ <laughs> หลับแล้ว จอมดื้อจอมซนประจำช่องนี่นะ นี่เนาะ สุดท้ายนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องค่ะเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ จะเดินทางไปทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อจ้าเนาะ กะมื้อนี้ก็ให้ FC ทั้งช่องรวยๆ ไปด้วยกัน กลับบ้านถุงเงินถุงทองเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็สิมีโชคบ่เนาะเนาะ ก็สิเอาขอตามแหน่จักหน่อยเนาะ จักบาท 2 บาท <laughs> เพื่อได้ทุนคืน <laughs> ค่ะ FC เมื่อวานนี้ก็เสียหลายทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะ บ่ได้เลยนะคะ เสียหลายเมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็สิตามต่อคือเก่าว่าสิได้บ่เนาะ ก็เล่นหน่อยๆ ไปจั่งซี้แหละเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องเล่นน้อยๆ เนาะ เพราะว่าฮานอยเฮาออกคู่มื้ออยู่แล้วค่ะ FC ค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในมื้ออื่นเนาะค่ะ